เชียร์แม่หน่อย
เอาแม่ใครครับเชียร์แม่หน่อยเร็ว
มาเชียร์แม่หน่อยค่ะโอเคค่ะเรามาดูนะคะพอนับ1 2 3นะคะแล้วก็เอาขึ้นนะคะ โอเคช่วยกันนับนะคะเด็กๆ1
2 3เอาด้านนู้นใครชนะครับ
ด้านนี้แม่รจนาชนะนะคะ
และด้านนี้นะครับ
ด้านนี้คือแม่อลังชนะนะคะ
แม่อลัง
โอเคค่ะอีกรอบนึงนะคะมา
ชูสูงๆครับ
1
1 2 3
ด้านนี้เสมอนะคะด้านนั้นก็เสมอนะคะโอเคงั้นเราขอฟังดูก่อนได้ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
รอบสุดท้ายนะครับด้านนี้ก่อนนะครับมาช่วยกันนะ
ช่วยกันนะคะ1
2 3เอาใหม่นะครับตื่นเต้นนะครับ
ช่วยกันนะคะ
1 2 3แม่นา
ด้านนู้นก็เสมอนะคะโอเคเอาอีกรอบนึงค่ะทั้งสองคนเลยค่ะ
ทั้งสองเลยนะครับ
1 2 3
ด้าน
เสมออีกแล้วนะคะแล้วฝั่งนู้นล่ะคะ ด้านนู้นเราได้ผู้ชนะแล้วใช่ไหมคะ
ครับได้ผู้ชนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่อาหลาง ขอบคุณค่ะ เรามาดูหาผู้ชนะตรงฝั่งนี้นะคะคู่นี้นะคะ พร้อมหรือยัง
จะชนะนะครับ
1 2 3ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ
ได้ผู้ชนะ
นั่นเอง
สองท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และผู้ชนะผู้ชนะหันหลังชนกัน เราจะมาดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเพื่อที่จะไปชิงกับอีกคนนะครับ
เรามาดูนะคะ เรามาช่วยกันนับดีไหมคะ1
2 3
1-0นะคะคือแม่แอนได้1แล้วนะคะอีกรอบนึงค่ะ1
2 3ใครชนะเอ่ย
เสมอค่ะโอเคอีกรอบนึงค่ะ1 2 3เสมออีกแล้วค่ะโอ้โหอะไรจะใจตรงกันขนาดนี้นะคะอีกรอบนึงค่ะ1 2 3เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะก็คือแม่แอนของเรานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆอยากเห็นเขาแข่งกันเองไหมคะ งั้นขอแข่งอีกรอบนึงได้ไหมคะ
เราจะมาดูคู่ชิงนะครับว่าใครจะได้ของแชมป์นะครับเป่ายิ่งฉุบปีนี้นะครับ
ผู้ที่เป่ายิ่งฉุบเก่งที่สุดในโบสถ์เรานะคะ โอเคค่ะเรามาช่วยกันนับนะคะ1
2 3
ก็คือแม่แอร์ของเรานะคะ อีกรอบนึงค่ะ
นะครับ
หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะ
เสมอครับเสมอ
เสมอค่ะโอเคค่ะ
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายว่าใครจะ
ใครเชียร์แม่แอร์ขอเสียงหน่อยค่ะ
แม่แอน
ใครเชียร์แม่รจนาขอเสียงหน่อยค่ะ
แม่อาภาพรแม่อาภาพร
อาภาพรขอโทษค่ะ
รอบสุดท้ายนะครับ
หนึ่ง
สองสาม เสมอ
ค่ะอาใจตรงกันอยู่แล้วนะคะอีกรอบนึงค่ะหนึ่ง
สองสาม
แม่แอร์ของเราเป็นผู้ชนะนะคะในวันนี้ ขอของขวัญเลยค่ะ
ในครั้งนี้ครับเราก็จะมีรางวัลทั้งสองท่านเลยครับที่หนึ่งกับที่สอง
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทางเรานะคะขอบคุณค่ะได้ขอบคุณค่ะ
ขอของขวัญนะครับ
โอเคค่ะเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกเนาะ
สนุกเหรอคะ ปีหน้าถ้าใครอยากเล่นก็รอโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวเราเอาเกมมาให้เล่นใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือ เวลาต่อไปเป็นอะไรคะ
เวลาต่อไปนะครับคือเราจะเข้าสู่การนมัสการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกคนพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าหรือยังคะ